สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Myarduino ครับ วันนี้ผมจะมาสอนใช้ที่ดูดตะกั่วนะครับ บางคนอาจจะไม่เคยใช้ผมก็เลยเอามาแนะนำให้ดูนะครับ ถ้าเกิดเรา บักกีผิดพลาดไป สมมุติรูตรงนี้ผมต้องการ เอาตัวต้านทานตัวนี้เสียบเข้าไป แต่ผมดันบักกีผิดพลาดไปทำให้ตะกั่วปิดรูมันอยู่ แล้วถ้าผมเอาตัวนี้เกี่ย แล้วเกี่ยแล้วยังไงมันก็ไม่ออก คือมันติดรูแน่นเลยนะครับ เราก็จะมาใช้ที่ดูดตะกั่วตัวนี้ดูดตะกั่วออกนะครับ วิธีการดูดก็ กด ปั๊มตรงนี้ลงมานะครับ อันนี้คือเศษตะกั่วที่ผมดูดไปก่อนหน้านี้นะครับ เราก็จี้ตรง ที่มีตะกั่วนะครับ ให้ตะกั่วร้อนก่อน เรากั่วร้อนเสร็จแล้วเราก็ใช้ที่ดูด จะเห็นว่าตะกั่วจะถูกดูดออกไปนะครับ ตอนผมกดออกมาปุ๊บตะกั่วก็จะเด้งออกมา จะเห็นว่า รูจะถูกเปิดแล้วนะครับ เราก็สามารถเอาตัวต้านทานเราตัวนี้สอดเข้าไปได้นะครับ บางคน ตะกั่วมันติดอยู่ก็ เอาหัวแรงไปถูนะครับ ถูถูไปเรื่อย กลายเป็นบอร์ดไหม้ครับ บอร์ดเราไหม้ บางครั้งบอร์ดเราก็เสียแผ่นทองแดงหลุดอีก ถ้าใคร ยังไม่เคยใช้ที่ดูดตะกั่ว ผมแนะนำให้ลองใช้ดูนะครับ ช่วย ในการบักกีเราได้เยอะเลยนะครับ ทำให้ แผ่น PCB เราไม่เสียนะครับ ลองเอาไปใช้งานดูนะครับ ขอบคุณครับ